จริง มึงนี่มันแบบจริงๆเลยนะทำไมมึงนะไม่พูดความจริงนะให้มันจบจบไป พูด มันยากตรงไหนวะกับการที่มึงพูดอ่ะ ถูกป่ะผมแม่งรู้สึกผมก็ขึ้นเหมือนกัน เขาไม่อยากมาเกี่ยวข้องกับคดีอะไรแบบนี้หรอกแต่ไอ้โมมันก็น้องพี่โบผมเข้าใจ ข้ามพี่โบไปเลยแล้วมามองที่อีนี่ก่อนมองที่คุณคนนี้ก่อนคุณคุณคุณบ๊อบเนี่ยนะ เออ คุณบ๊อบเนี่ย พูดความจริงไปเลย กูถามเออมึงเข้าข้างคนคนบนเรือด้วยกันน่ะกูถาม กูถามอะไรหน่อยนะถ้าเกิดนั่นนะถ้ามันได้ฟังนะถามหน่อยนะมึงกูถามมึงหน่อยคุณบ๊อบ คนบนเรือ ที่มึงให้ความร่วมมือกับเขาเหลือเกินอ่ะกูถามหน่อยมันรักมึงเท่ากับที่โมรักมึงเปล่า มึงต้องแยกแยะให้ออก ว่าคนบนเรือเขาให้ชีวิตใหม่กับมึงให้โอกาสมึงให้ทุกสิ่งทุกอย่างให้ความรักเหมือนกับที่โมให้มึงหรือเปล่า มึงไปเห็นใจเขาทำไม โมมารักมึงมากเลย แต่กูนะไม่เคยอิจฉามึงเลยนะ เพราะกูเห็นว่ามันเป็นผู้หญิงเหมือนกัน คุณเหมียว เดี๋ยวมีคนบอกว่าคนคนว่าบ๊อบคือใครบ๊อบก็คือเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับเข้าใจไหม ผมแม่งมานั่งคิดนั่งคิดไปมึงนี่นะดึงคนนั้นคนนี้เข้ามาแบบให้เขาลำบากใจแล้วเขาก็รักให้เขามาโดนด่ารักให้เขามาแบบ อะไรอ่ะมึงไปโน้มน้าวอะไรเขาอีกสามปีที่ผ่านมามึงไปโน้มน้าวอะไรเขาให้เขารู้สึกวันนี้เขาจะต้อง มาพูดแบบนี้แล้ววันนี้พี่โบแม่งโดนด่าผมต้องไว้เข้าใจพี่โบผมไม่ได้เข้าข้างพี่โบแต่ผมรู้จักพี่โบนะเว้ย มึงทำให้เขาลำบากใจทำไมอ่ะมึงไปพูดอะไรทำไมมึงไม่พูดความจริง เข้าใจว่าพี่โบแม่งต้องเจอกับมันแม่งทุกอาทิตย์เลยเพราะว่ามันต้องไปโบสถ์ไง เออมันต้องไปโบสถ์ เจอกันเอื้ออารีต่อกัน ผมเข้าใจเลยอ่ะ มันนั่งมองๆแล้วมองข้ามพี่โบไปแล้วมามองที่มันดีกว่าโอ้โหมึงนี่มันแบบสุดจริงๆเลยนะ มึงมาลากให้เขาแล้วทำไมมึงไม่ออกมาบ้าง หดหัว ให้มันจบเร็วๆหรือรอลูกโตก่อนหรือยังไง หรือรอลูกโตก่อนแล้วจะยินดีเดินเข้าไปข้างในคุกฮะ แต่มันนานไปมั้ง พรุ่งนี้เป็นคิวของ พรุ่งนี้วันที่สิบสองถูกไหมเธอ เป็นคิวของกุนซือของใครไม่รู้นะชื่อพันตำรวจเอกวิชัยนรงค์นะครับวิชัยนรงค์พันตำรวจเอกวิชัยนรงค์นะครับพรุ่งนี้นะ เออสิบสามเป็นกุนซือของคุณซอโซ่นะครับสิบสามพันตำรวจเอกวิทิตจันเอี่ยมนะครับ พันตำรวจเอกวิทิตจันเอี่ยมนะครับสิบสอง สิบสามเป็นพันตำรวจเอกทั้งคู่เลยนะครับ วันนี้หมดแล้ววันนี้น่าจะเป็นพี่โบอย่างเดียว แล้วเดี๋ยววันต่อๆมาจะเป็นแบบ สองคนสองคนสามคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วนะน่าจะเร่งแล้วอืม เพราะว่าเป็นแค่ข้อมูลเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย นั่นน่ะสิ ทำไมไม่พูดความจริงพูดออกมาเลยอะไรนักหนา แม่เอ่อแม่ยกนะครับสวัสดีครับ พี่โบน่ะเขารักโมยังไงนะพี่โบก็รักโมอยู่แล้วเพราะว่าเขารู้จักกันมาก่อนที่จะรู้จักกับมันอีก โมแตงโมรู้จักกับพี่โบน่ะพี่โบทีเคอ่ะมานานแล้วรู้จักกันมาก่อนอีก เขาลำบากใจ มันน่ะทำให้เขาลำบากใจ กูไม่รู้หรอกว่าสามปีที่ผ่านมามันไปพูดอะไรกับพี่เขาบ้างไม่พี่ก็ถึงได้เปลี่ยนอะไรได้ขนาดนั้นเออ เก่งนะ เก่ง เก่ง ชอบที่คุณบีมพูดเมื่อวานอ่ะ เออขอบคุณมากออย ชอบที่คุณบีมพูดเมื่อวานที่บอกว่าร้องไห้เจ็ดวิ อีดิวมึงพามาไปเรียนการแสดงหน่อยดิร้องไห้เจ็ดวิร้องร้องแล้วร้องไม่มีน้ำตานะเว้ย ไอ้คนที่ทำได้แบบนี้คือคนน่าจะเครียดพอสมควรนะ น่าจะเกิดจากความเครียดแล้วร้อง มึงเครียดทำไมวะ กูถามหน่อยเครียดทำไม มึงต้องเสียใจสิเพื่อนตายถูกป่ะ ถูกไหม เพื่อนเสียชีวิต เพื่อนเสียชีวิตมึงต้องเสียใจปะวะ เครียดทำไม ในเมื่อมึงไม่ได้ทำอะไรนี่มึงไม่ได้ทำให้มันเสียนี่ ถูกปะ ถูกปะ ไอ้เหี้ย ไอ้ เพิ่งนึกได้เนี่ยเออ เครียดทำไม เครียดทำไมถ้ามึงไม่ได้ทำอะไร เครียดก็จะหาวิธีเอาตัวรอดเออจริงว่ะ เออ เพื่อนเสียต้องร้องไห้ เพื่อนเสียเที่ยวผับ ขอบคุณมากครับพี่เมย์ เออเพื่อนเสียทำไมมึงร้องมึง <laughs> จบ <laughs> ไอ้เหี้ยคุณเหนื่อยเหลือเกิน ระบายความเครียดเพราะอะไรรู้ป่ะคนนั้นก็สั่งให้มันพูดอย่างนี้คนนี้ก็สั่งให้พูดนี้แม่งรู้สึกเครียดเครียดเครียด กลับบ้านนอนดีกว่าถูกป่ะ ว่ามันต้องกลัวมันต้องกลัวผีมั่งแหละเชื่อกูดิกลัวไอ้โมมาเชื่อป่ะ กลางค่ำกลางคืนกูว่าเผลอๆแม่งนอนเปิดไฟเชื่อกูดิ กลัวไอ้โมกลัวไอ้โมมาเชื่อกูไหม กลัวเผลอๆแม่งไปหาไปหาจิตไปหาจิตเวชแล้วไปหาหมอแล้ว จริง หลับไม่สนิทหรอกกูเออ ก็อย่างว่าอย่างที่อาจารย์เบียร์เคยบอกผมอะเวรกรรมมาในรูปมันเขาอาจจะได้กำลังได้รับเวรกรรมเขาอยู่สามปีปีหนึ่งน่ะมีสามร้อยหกสิบห้าวันมึงคูณสามไปดิสามร้อยหกสิบห้าคูณสามมีทั้งหมดกี่วันแต่แต่ละวันกลัวแม่งก็นอนไม่เป็นสุขหรอก ไม่เป็นสุขเชื่อดิ นอนไม่หลับคิดเยอะ ระแวงหลอน หลายอย่างเชื่อ อะไรอ่ะ ร้องไห้เจ็ดวิเครียด เครียดสิเครียดทำไม เพื่อนเพื่อนเพื่อนเสียชีวิตเพื่อนแบบตกน้ำธรรมดาถ้าตกน้ำธรรมดากูถามหน่อย จะจะเครียดทำไมไม่ร้องไห้ไม่เสียใจเป็นกูโหดสุดทั้ง สุดทั้งแบบนั้นเลยนะเราแบบก็ยิ่งเราเป็นยิ่งเรามาด้วยกันแล้วทำให้เพื่อนแบบแบบเนี้ยมันรู้สึกแย่มาก และกูถามหน่อยวันครบรอบทุกๆปีที่มีโมเสียพวกมึงไปไหนกันอะ ไปไหนกัน รำลึกถึงกันบ้างมะ รู้สึกเป็นยังไง เขาพวกกูทำบุญพวกเขาเข้าโบสถ์กันรำลึกถึงโอ้โห อะไรอาวรณ์มึงไม่นึกถึงเลยเหรอความดีโมไม่มีบ้างเลยเหรอ มีใครได้มีโซเชียลมันบ้างไหมได้ตามไหม มันมันได้โพสอะไรบ้างไหม ปรับโหมดก่อนโมโหว่ะ โมโหจริงแบบ รู้สึกแบบ มันเก่งนะมันไปลากให้เขาโดแบบมันไปลากพี่โบมาแบบ มึง ใจดำจังวะ เออ มัน มันโตมายังไงวะ เอ๊ะหนังสือมันก็เรียนนะ ขัดเกลาโดนขัดเกลามาแบบไหนอะจิตใจ เฮ้ มีปมมั้ง มีปมเรื่องแบบ เอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้วะ อะไรนะพี่ใจเย็นๆดีห่าเดี๋ยวเหนื่อย เอาทนายมาทำไมทำไม่ต้องสาบจริงเหรอเขาเอาทนายเออเขา เขาน่าจะกลัวเรื่องของเขาไม่แน่ใจเรื่องคำพูดแหละพี่โบผมคิดว่านะ เพราะว่าตอนนั้นเขาแถลงข่าว เมื่อสามปีที่แล้วพี่โบเขาก็มีทนายสามคนนี้แหละ เขาน่าจะเอามาเป็นพยานในการยืนยัน หลักฐานอะไรต่างๆเพื่อให้มีน้ำหนักมากขึ้นหรือเปล่า